โอ้โหทำอะไรกันเจ้าแมวเหมียวน้อย <laughs> แมวเหมียวน้อยนอนกันกับแม่สาวหล่อ ลูกๆหลานๆมานอนกับแม่สาวหล่อ อบอุ่นดีเหรอครับ อบอุ่นดีเหรอ พี่สี่อยู่ที่นี่สาม น้องพี่สอง พี่สามอยู่ที่นี่สอง น้อง สี่ อยู่ที่นี่ สองสามอยู่ที่นี่สาม <laughs> อยู่ตรงนี้เต็มเลยครับ แม่สาวรอเป็นไงลูก แม่สาวรอ นอนสบายให้ลูกหลานๆให้ลูกหลานๆดูดนมลูก ไม่มีน้ำนมแล้ว ไม่มีน้ำนมแล้วน้องสาวรอแต่ว่าสาวรอก็ยังให้ความอบอุ่นกับหลานๆได้อยู่ ความอบอุ่นกับหลานๆได้อ่า อยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันด้วย ความเมตตาปราณี ซึ่งกันและกัน ดูดนมเปล่าๆก็ได้ครับคลายเหงาเนาะคลายเหงาครับ อบอุ่นกันดีครับอบอุ่นกันดี ครับเดี๋ยว ไม่กวนแล้วไม่ต้องมองหลวงปู่แล้ว <laughs> เท้าเล็กไม่ต้องมองหลวงปู่ปู่ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับนอนเลยนอนสำหรับนอนสบายแล้วลูกนอน ตามสบายเลยครับไปแล้ว อ่าแวะมาเยี่ยมน้องน้อยบ้าง น้องน้อยทั้งสองอยู่กับแม่ น้องทั้งสองอยู่กับแม่ในกรงก่อนเนาะ เดี๋ยวรออีกสักสองสามวันนะลูกนะอยู่ปู่จะปล่อยแล้ว ปล่อยไปเดินเล่นข้างนอกเนาะรอให้แม่ ตรวจสุขภาพ ทำหมันก่อนนะลูกนะ อยู่ด้วยกันตรงนี้ น้องน้อยน้องน้อย น้องน้อยสบายดีนะ หลับกับแม่นะลูก อ่าแวะมาเยี่ยม เยี่ยมน้องนวลอนง น้องนวลอนงนวลอนงเจ้า อุ้ย <laughs> นวลอนงเจ้า นวลอนงเจ้านวลอนง นวลอนงนวลอนง นวลอนงอ้อนดีลูก อยู่บนนี้เราสบายดีแล้วลูกเนอะ ไม่ต้องลงมาข้างล่างแล้ว ลงข้างล่างคนกวนเยอะเนาะ เหมียวเหมียวเพื่อนเพื่อนกวนเยอะ อยู่บนนี้สบายใจถึงเวลาหลวงปู่ก็เอาอาหารมาให้กิน ให้กินอาหาร กินอาหารสบายแล้วเนาะ น้องนวลอนง ไว้ผมมาหน้าเต๋อแล้ว <laughs> มากินข้าวกินข้าว กินข้าวจุบจุบจับจับจุบจับจับกินแล้วเนาะ กินแล้ว มาด้านนี้ก็ไม่ยอมลดละนะ <laughs> ไม่ยอมลดละไม่ยอมปล่อยปากว่างเลยดูกันจุบจับจุบจับจุบจับ ดูกันจุบจับจุบจับเลยเลยอ้าว <laughs> มาด้านนี้เด็กๆน้อยเด็กใหญ่เด็กพี่ มาเล่นกันอยู่ตรงนี้ฮ่า กลุ่มนี้ก็รักกันดีนะรักกันดีรักกันดี บุญชอบ ชอบทำหมันเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ดำหางกวัก เพชรดำน้อย อุ้ย <coughs> ใครอยู่ข้างล่างมาใครอยู่ข้างล่างมา เออ ทองอ่อน ทองอ่อนเท้าเล็ก เด็กๆก็มีความสุขกันดีนะ <laughs> มีความสุขกันดีจ้าความสุขกันดีครับ ครับก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกท่านทุกคนเทอญ ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับโชคดีมีสุขครับสาธุสาธุ